ถ้าพูดถึงตัวช่วยเรื่องผิวหน้าดีๆที่มุกเลือกใช้เนี่ยมุกเลือกใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ YanHee Premium Serum ตัวนี้เลยนะคะเซรั่มคุณหมอที่มุกไว้วางใจค่ะปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นตัวช่วยเรื่องผิวหน้าที่ดีเยี่ยมมากๆสำหรับมุกเลยล่ะค่ะช่วยกู้ปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำของมุกนะคะให้หน้ามุกเนี่ยกลับมาสว่างกระจ่างใสแบบนี้ค่ะ และเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่มุกไว้วางใจมากๆเลยค่ะทุกคนปลอดภัยนะคะเป็นเซรั่มคุณหมอที่มุกเลือกใช้เลยนะทุกคนเดี๋ยวมุกจะปาดเนื้อเซรั่มให้ทุกคนดูนะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีใสแบบนี้เลย
เขาซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าเวลาทาเสร็จเนี่ยให้ความรู้สึกหน้าฉ่ำอีกด้วยล่ะค่ะทุกคน และเจ้าตัวเนี้ยเวลาที่มุกทาเนี่ยมุกก็จะทาก่อนแต่งหน้านะคะกับก่อนนอนค่ะ
ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบใครที่มองหาตัวช่วยเรื่องผิวหน้าดีๆอยากบำรุงผิวหน้าเนี่ยก็แนะนำเซรั่มคุณหมอตัวนี้เลยค่ะยันฮีเขามีขายออนไลน์แล้วนะคะเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ